กัดไม่โดน กัดไม่โดนนะครับ ปับ ปับดิ มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว มันก็ยังไม่กัด โอ้โห ตีไปไหนเนี่ย เมื่อกี้มัน มันตามมานะครับ อยู่ปะ อยู่ครับ อยู่ครับอยู่ หมาแมวขึ้นนะ อืม ปลาก็ไซส์พอๆกันเลยนะครับ ไซส์นางๆทั้งนั้นเลย ปลามันไม่ค่อยอยากกัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ลากเขย่าตรงหญ้านะครับ รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันทำท่าจะกัดมาหลายทีแล้วอะ เอ้า หลุดเลย โชคดีไป มันหลุดบนบกครับผม นี่ครับ ไม่แว้นนะครับ ไซส์แบบเนี้ย ก็ใหญ่กว่าปลานาอีก ปลานายังเล็กกว่านี้นะครับ อันนี้ปลาคลองนะครับ เม่นแคะนะครับ ดีนะ โชคดีนะ มาหลุดข้างบนนะ ก็เนี่ยครับ เป็นทรงที่แบบ ติดง่ายเวอร์ ถ้าไม่ลองวันนี้ก็ พลาดโอกาสที่จะได้ปลากลับบ้านนะครับ มีพกติดไว้ครับ ไม่ผิดหวังครับผม ก็เป็นแบรนด์เล็กๆนะครับ ฝากไปด้วยนะครับผม ก็เป็นแบรนด์ของน้าบอลเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเม่นยางแคะ โอเคครับผมรู้เรื่อง อย่าเล็กกระทัดรัดนะครับ ถูกใจปลาช่อนแน่นอน สุดยอดครับผม ยอต่อ มาดูกัน กอเดิมเลย เดี๋ยวตีที่กอเดิมนะครับ เปลี่ยนมุมนะ อืม กัดแล้ว อื้อหือ กัดอีกแล้ว ลากกระช้านะครับ จุ๊บอีกแล้ว อื้อหื ปลาจุ๊บเหยื่อเลยนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ไปเก็บเลย อยู่ในนี้หลายตัวละ นี่ครับ ได้ผลดีมากกับเม่นแคระนะครับ เราไม่ต้องลาก นานๆที่ซื้อไปนะครับ ไม่ต้องลากไวนะครับ ลองลากช้าๆก่อนนะครับ ถ้าเจอหมายรกๆแบบนี้ครับ ลากช้าๆเลย นี่ครับ ค่อยๆลากกระดึกกระดึกหน่อย แล้วก็ตีย้ำๆนะครับ ถ้ารู้มันมีตัวครับ ตีย้ำๆเลย แล้วเขย่านะครับ ปลามันกัดง่ายกว่าที่คิดนะครับ กับเม่นยางแคระนะครับ เนี่ยครับ เต็มปากเลยครับผม จุ๊บแบบนี้ก็ลดคันกะ กะให้สายพอดีพอดีนะครับ แล้ววัดนะครับ ได้ตัวแน่นอน ลองดูนะ ไม่ผิดหวังครับผม ผมก็ตีไปตีมาครับ โดนอีกแล้ว เพลินๆเลย โอเคครับผม รู้เรื่อง สุดยอดครับผม